และทริปนี้นะ พวกเรากำลังจะพาคุณคุณไปเที่ยวจังหวัดภูเก็ต เราขับรถกันไปยาวๆตลอดคืน สลับกันขับไปมาประมาณ สิบสอง ชั่วโมง ก็จะถึงเช้าพอดี มาภูเก็ตคราวนี้เราไม่เน้นทะเลนะจ๊ะ เราจะพาพวกคุณคุณไปเที่ยวเมืองเก่า แต่งชุดย่าหยา เดิน street art ไปศาลเจ้า ร้านหนังสือแกลเลอรี่ วันนี้ภารกิจแรกของเราคือมาเจอแฟนเพจ
วันนี้เรานัดลูกเพจหนึ่งคนด้วยเป็นชาวภูเก็ตเขาจะเอาน้องแมวของเขามาถ่ายรูปกับคุณมณีคุณพลอยด้วย น้องนีตื่นเต้นไหมจะเจอพี่แฟนเพจ น้องนีตื่นเต้นไหม แล้วเขาจะเอาแมวสีอะไรมาเจอน้องนีอะฮะ
อุ๊ยมาแล้ว ไปเราพาคุณมณีกับคุณพลอยไปเจอน้องทอรี่กัน ชายหนุ่มรูปหล่อชาวภูเก็ตน่ารักอายุขวบกว่าๆ
ขอทอรี่นั่งด้วยได้ไหมลูก แล้วเราจะไปขู่เขาไม่ได้นะ
โอ้ อุ้ย ทอรี่
เราจะไม่ขู่แฟนเพจ
เอา
เอาไงดีอะคะ ใช่อันนี้เห็นหน้ากันก่อน
เออน่ารักอ่ะอันนี้จับได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะตัวเมียคู่เลยค่ะทอรี่ก็เมียใช่ไหมคะคู่
อ่ะเร็วทอรี่หันมา ทอรี่หันมาเร็ว
แย่เลยอ่ะ
คราวหน้าถ้าพวกเราออกทริปอีกก็อยากจะชวนน้องเหมียวท้องถิ่นมาเจอกันบ้าง มาแนะนำที่เที่ยวเจ๋งๆให้คุณมณีหน่อย
แล้วเดี๋ยวเรานั่งร้านนี้เสร็จเราจะไปเดินเมืองเก่ากันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมืองเก่ามีอะไรบ้าง แล้วตอนนี้นะคะนิวกับคุณมณีกำลังจะเดินไปที่เช่าชุด เดี๋ยวจะมาใส่แล้วก็ถ่ายรูปเก๋ๆตามถนนแถวนี้ด้วย ต้องบอกว่าแถวนี้มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมาก แต่ว่าก่อนต้องไป เปลี่ยนชุดก่อนไป let's go
แล้วใครที่มาเที่ยวภูเก็ตนะ ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาด แล้วตอนนี้นิวก็อยู่ในชุดย่าหยาด้วย ค่าเช่าก็แค่ สามร้อย บาทเอง เวลาเดินถ่ายรูปจะได้เข้ากับบรรยากาศเก่าๆ สไตล์ชิโนโปรตุกีส
ถนนเส้นนี้จะไม่มีสายไฟเกะกะด้วยนะ เพราะว่าจะเก็บลงพื้นหมดเลย แล้วก็สองข้างทางที่นิวเห็นนะ จะมีทั้งร้านกาแฟเก๋ๆ ร้านขายของร้าน เอ่อเช่าชุดร้านขายชุด แล้วก็มีของเก๋ๆทั้งนั้นเลยอะร้านอาหารก็น่ารักแล้วก็น่ากินทุกอย่างตกแต่งแบบมีความเป็นวินเทจมีความเป็นแบบยุโรปด้วย เดี๋ยวตรงข้างหน้าจะมีเป็น street art อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันไป let's go รู้ไหมว่าถ้าเราหันหน้าไปทางนี้ ด้านหลังเราก็จะเป็นวิวด้วยเห็นไหมคุณมณีเออเราก็จะเป็นวิวภูเขาข้างหลัง ถ้าเราหันไปทางนี้ ก็จะเป็นเมือง ถ้าเราหันแบบนี้ นี่ก็จะปวดหัว <laughs>
ระหว่างที่เดินเล่นก็มีคนทักทายคุณมีตลอดทาง เราก็แวะถ่ายรูปกับคุณคุณกันทุกซอยเลย โอ้ยชาวภูเก็ตนี่น่ารักทุกคนเลยต้อนรับคุณมณีเป็นอย่างดีเลยค่ะ
โอเคเข้าไปในร้านหนังสือกันร้านหนังสือมันเป็นแบบว่าเป็นร้านหนังสือด้วยเป็นแกลเลอรี่ด้วยแล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วยแล้วก็คุณมณีเข้าได้ด้วยคุณพลอยเข้าได้ด้วยแล้วก็คนก็นิยมมากันเยอะมาก ไปเข้าไปข้างในกันค่ะ อันนี้พี่ๆแฟนเพจใหม่ของคุณมณีทุกคนเลยค่ะ <laughs> เฮ้ยเข้ามากลิ่นหอมมากค่ะคุณมณีหอมไหมลูก แล้วตอนนี้นิวกับคุณมณีก็อยู่ที่ร้านโกปีเตียมแล้วนะคะมาเจอคนที่จะพาเราเที่ยวแล้วแต่คนที่มาพาเราเที่ยวเนี่ยมันเป็นตัวเล็กนิดเดียวอ่ะ คนนี้เขาเป็นใครอะเธอ
ลักกี้จ้าลักกี้แมวดึกนะครับดูได้นะครับผมนี่ครับ
เฮ้ยตัวเล็กนิดเดียวตัวเล็กแค่นี้จะพาฉันเที่ยวได้เหรอเธอ
ได้พาได้พาได้อยู่แล้ว
เจ้าของชื่อคุณโก้ชื่อพี่โก้นะคะเป็นตุ๊ดประจำภูเก็ต
ครับผม ไปลักกี้ที่จะพาไปเที่ยว
<laughs> แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนกันหรอ
พอดีนิวมาวันส่งพระเจวันสุดท้ายพอดี
เออ
นะแล้ววันนี้จะพาไปเที่ยวแบบ วันส่งพระเลยอะคือส่งพระเลยอะยิ่งใหญ่อลังการที่สุดของภูเก็ต
ของภูเก็ตเลยใช่ปะ
นะครับ
เลิศเพราะว่าเราเป็นคนมาเยี่ยมเราต้องมีท้องถิ่นปะปะปะตื่นเต้น
อ่า ไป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 แมวดิ่งแมวดิ่งแมวดิ่งดิ่งดิ่ง
<laughs> เฮ้ยเธอฉันเช่ามาชุดแต่ฉันเช่ามา ตอนนี้นะคะเรากำลังรอพระซึ่งเดินมาทางนู้นนะแล้วก็
เฮ้ย นี่เราอยู่ในสงครามกลางเมืองหรือเปล่าเนี่ย เกิดมานิวเพิ่งเคยเห็นนะพิธีส่งพระของชาวภูเก็ต มันก็คือการจบเทศกาลกินเจวันสุดท้าย เป็นเทศกาลที่ใหญ่ที่สุดของชาวจังหวัดภูเก็ตเลย พิธีการส่งพระเนี่ยก็เป็นการส่งองค์เทพกลับสู่สรวงสวรรค์หลังจากจบเทศกาลกินเจ เราจะได้เห็นผู้คนทั้งเมืองนะออกมาร่วมส่งพระมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ยืนรอขบวนพระเคลื่อนผ่านไปรอบเมือง และที่น่าตื่นเต้นเราจะได้เห็นประทัดเป็นล้านๆดอกที่คนจุดและโยนใส่เข้าไปในขบวน แล้วก็จุดต่อเนื่องเป็นเวลากว่า สอง ชั่วโมงเลย
วันนี้คุณมณีกับนิวแล้วก็คุณพลอยก็เหนื่อยกันมาทั้งวันแล้ว เดี๋ยวเราขอตัวกลับก่อนดีกว่า เพราะพรุ่งนี้เราต้องไปตะลุยกิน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 ของดีที่ภูเก็ต
แล้วลากันไปด้วยภาพสวยๆในคืนพิเศษนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ